โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงครับไบรตัน 43 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ 9 เกมล่าสุด บุกเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 0-0 ครับโรเบโตเดอซาบี้ยังมีตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆนะครับเจมส์มิลเนอร์ซอลลี่มาร์คคาริมิโตมะเหมือนเดิมครับแกนหลักประตูเป็นเวอร์สบุ๊กเคนนะครับเกมรับแลมตี้ดังฟานเฮาเก้เอสตูปิยานพวกนี้ครับแดนกลางปาร์เกาโกรสนะครับแนวรุกมีตัวเลือกทั้งเอดิงกาเอนซีโซโมเดอร์กองหน้าดันนี่เวลเบกโดยมีวานเฟอร์กูสันก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่อาร์เซนอลรองจ่าฝูงมี 68 แต้มจากการชนะ 21 เสมอ 5 แพ้ 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลูตันมา 2-0 นะครับมิเกลอาร์เตต้าไม่มียูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ต้องเช็คบูกาโยซาก้าแต่น่าจะลงได้นะครับ 11 คนแรกน่าจะจัดเต็มเหมือนเดิมครับดาบิดรายาเกมรับไว้ซาลิบากาเบรียลคีวีออนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะใส่ดีคันไรท์กับโอเดกาแน่ๆแล้วก็อาจจะเป็นจอร์จินโยในเกมแบบนี้ด้วยนะครับแนวรุกซาก้ามาตินาลีคายฮาเวสโดยมีเลนโดทอซากับกาเบรียลเชซุสเป็นตัวสอดแทรกนะครับนัดแรกเจอกันอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเขายังยกให้อาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อนะครับถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันของอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าไบรตันแม่ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้อย่างวูบวาบน่ากลัวแต่ว่าปัญหาไบรตันพอไม่มีคารุมิโตมะเนี่ยเกมรุกดูฝืดเหมือนกันนะครับส่วนอาร์เซนอลแม้ว่าจะมีเกมกับบาเยิร์นกลางสัปดาห์ในแชมเปี้ยนลีกรออยู่แต่ว่ามันก็ยังต้องเบียดแย่งแชมป์กับแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นทุกนัดเหมือนนัดชิงชนะเลิศครับดูแล้วปีนี้อาร์เซนอลมาดีจริงๆนะครับเล่นดีทั้งเหย้าและเยือนครับไบรตันอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ดีที่สุดด้วยครับวัดใจอาร์เซนอลนะครับอาวุธเยอะกว่าจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย